เคยนับบ้างไหมคะว่าป่วยทั้งหมดกี่โรค
โหถ้าแอนนั่งนับตอนนี้มันจะยาวไปไหมเนี่ยผ่าตัดไปทั้งหมด4ครั้งใน2ปี
พอป่วยเยอะๆสุดท้ายก็คือเป็นโรคซึมเศร้าเดี๋ยวน้องแอนป่วยเรื่องนั้นป่วยเรื่องนี้โทรไปแต่ละรอบ
เดี๋ยวก็อยู่โรงพยาบาล
เธอก็อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลบ่อยๆแล้วสุขภาพหน้าตาอะไรก็ดูสดใสมากพี่อะอยากรู้มากๆเลยทีมงานก็เลยฝากถามว่าน้องแอนเคยไหมเคยนับจริงๆไหมบ้างไหมว่าตัวเองป่วยทั้งหมดกี่โรคกินยาอะไรบ้างเนี่ยพี่อยากรู้มากเลย
งั้นเราลองมานับกันตอนนี้นะคะ
อ่ะนับพร้อมกันเลย
ก็หลักๆเป็นยาวๆมาเนี่ยภูมิแพ้ก่อนละ
อ่ะภูมิแพ้หนึ่งเริ่ม
ภูมิแพ้
เราเริ่มเนาะเริ่มจากภูมิแพ้ก่อนอ่ะ
ใช่ค่ะเริ่มจากภูมิแพ้จากเป็นภูมิเล็กๆกลายเป็นขยับไปแพ้หลายๆระบบก็ขยับมาสู่กันเป็นภูมิไซนัสอักเสบ
ภูมิแพ้แล้วก็ลามมาเป็นไซนัสอักเสบอันนี้เห
ใช่ค่ะขยับจากภูมิแพ้อากาศ
มือนพี่เลยเหมือนกันสองโรคละ
อ่าฮะ <laughs> แล้วก็พอไซนัสอักเสบนะคะกลายเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรัง
เริ่มเป็นเรื้อรัง
ค่ะเพราะว่าผ่าตัดไปทั้งหมด4ครั้งใน2ปีแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้จบไปอย่างสนิทแต่ว่าเขาไม่ค่อยมาเยือนแอนละ
โอ้ อ่ะโอเค
ค่ะแล้วก็จากนั้นต่อไปก็ขยับมาเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดในกระเพาะปัสสาวะผุกร่อน
อือหือโรคนี้ไม่เคยได้ยิน
ใช่ค่ะทำให้เราฉี่เป็นเลือดได้ง่ายมาจากเป็น effect from steroid จากการที่แอนใช้ยาฆ่าเชื้อตัวปฏิชีวนะมีให้เลือกไม่มากนักที่ใช้ได้แล้วตัวการติดเชื้อในโพรงไซนัสอะค่ะจำเป็นที่จะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อในระยะเวลาใกล้เคียงกันแล้วก็แบบจำนวนมากแล้วก็ถี่ๆ
อืม งั้นแสดงว่าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วลามไปถึงไซนัสนี่ก็อันตรายนะ
ระวังเรื่องภูมิค่ะเพราะว่าภูมินี่ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการแพ้
ระวังภูมิตกถูกไหม
ถูกต้องค่ะต้องที่สุดแต่ของแอนกลับกลายเป็นว่าภูมิไม่แข็งแรงอยู่แล้วแต่คุณหมอต้องใช้สเตียรอยด์เข้ามาช่วยในการกดการอักเสบของร่างกาย
อ่า
ในจุดที่ติดเชื้อเพราะว่ายาฆ่าเชื้อแอน1ใช้ได้ไม่มาก2คุณหมออยากจะสงวนไว้ในระยะเวลาที่แบบไม่อยากใช้แรงไปกว่านี้แล้วเพราะเดี๋ยวอนาคืตแอนจะไม่มีให้ใช้แต่พอแอนใช้สเตียรอยด์ไปเนี่ยเอฟเฟกต์อื่นๆนะคะตัวบวมหน้าบวมกินโหดหรือหงุดหงิดเหวี่ยงฮอร์โมนสวิงเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นมากนะแต่ดันมาเกิดขึ้นกับแอนก็คือเส้นเลือดฝอยในร่างกายอะค่ะมันโป่งพองได้ง่าย
อ ม อ๋อ อืม
ซึ่งจุดที่เกิดก็ดันไปเกิดในกระเพาะปัสสาวะทำให้ช่วงนั้นแอนจะฉี่เป็นเลือดบ่อยจนถึงขั้นที่ต้องมีการผ่าตัดเข้าไป จี้ไฟฟ้าหยุดการไหลของเลือดในกระเพาะปัสสาวะ
นี่พี่นับโรคไม่ทันแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเริ่มจากภูมิแพ้ก่อนแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
ไซนัส
ใช่
เป็นไซนัสก็เป็นไซนัสเรื้อรัง
อ่าฮะ
ไซนัสเรื้อรังแล้วก็เรื้อรังแล้วก็ตามไปด้วย
เอฟเฟกต์จากการใช้ยา
มันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่
ทำให้เส้นเลือดฝอยในร่างกายเปราะไม่แข็งแรงซึ่งมันระบุเป็นชื่อโรคชัดเจนไม่ได้
แล้วก็ เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ลามไปที่กระเพาะปัสสาวะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนละอันกันหรือว่าอันเดียวกันนะ
น่าจะอยู่ในอันเดียวของเส้นเลือดฝอย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นเลือดฝอยทำให้ฉี่เป็นเลือดง่าย
ใช่ค่ะแล้วจากนั้นพอฉี่เป็นเลือดง่ายเสร็จปุ๊บก็จะขยับมาเป็น
อ่า
ในฝั่งของ เกิดแผลในกระเพาะจากการที่เราใช้ยาแก้ปวดเยอะ
เป็นเอฟเฟกต์จากลิงก์ต่อๆกัน
ลิงก์กันใช่ค่ะอย่างนั้นเลยแล้วลิงก์ใหญ่ที่สุดตามมาอีกทีหลังก็คือในส่วนของพอเราป่วยค่ะพี่สาย
ค่ะ
เราก็จะนอนพักฟื้นเยอะ
อ่า
เราจะไม่ค่อยได้ขยับร่างกายไม่ได้เอ็กซ์ไซส์ใดๆร่างกายก็จะอ่อนแอลง
อืม
กล้ามเนื้อในร่างกายล้าลงปุ๊บคราวนี้ก็โผล่มาอีกอันหนึ่งคือหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทตรงด้านหลังใช่ค่ะตรง
หมอนรองกระดูกปิ้น
L5S1 ช่วงเอวพอดีเลยคือปกติกล้ามเนื้อเราจะช่วยกระดูกหลังในการพยุงร่างกายแต่พอกล้ามเนื้อมันอ่อนแอปุ๊บกระดูกหลังทำงานเต็มๆซึ่งทุกโรคเป็นโรคที่
อืม เออ
ไม่ได้รักษาแล้วหายเลยทันทีเป็นโรคที่เรื้อรังยาวนานหาทางออกไม่ได้สักอันก็คือแต่ละโรคจะเป็นโรคที่แบบว่าเป็นแล้วปุ๊บ ประกันจะไม่รับประกันโรคนี้อีกแล้วนะ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นโรคที่รักษาเราไม่จบ
อือหือ
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะสรุปแล้วจำนวนการเจ็บป่วยกี่โรคนะ
เออก็ประมาณเจ็ด
<laughs> จริงๆไม่
เจ็ดโรคไหมประมาณเจ็ด
ก็ถือว่าไม่เยอะมากไม่ถึง10แต่มันเป็นอะไรที่เรื้อรัง
ไม่ถึงสิบ สุดท้ายก็คือพอป่วยเยอะๆสุดท้ายก็คือเป็นโรคซึมเศร้าแต่มันเริ่มต้นจากภูมิเราตกเนาะ
นั่นเป็นจุดแรกเลยค่ะ
โอ้ งี้แสดงว่าพี่ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะพี่ก็เริ่มจากได้มาสองโรคละฟังมาเริ่มต้นเลยก็คือเพราะพี่ก็เป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กแล้วก็ลามมาเป็นไซนัสแล้วก็ไซนัสก็มันเรื้อรังหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าไม่เคยถามหมอว่ารู้เรื้อรังหรือเปล่าแต่มันก็กำเริบบ่อยๆอุ้ยแสดงว่าเออโห
ต้องระวังกันด้วยค่ะ การกำเริบบ่อยๆอะค่ะมาจากสภาพแวดล้อมกับภูมิที่ทำงานไม่สามัคคีกัน
ใช่แต่เพราะฉะนั้นพี่ก็จะหลังๆมาพี่ก็เน้นแหละเน้นเรื่องการดูแลภูมิมันก็เลยค่อนข้างจะนานๆมันถึงจะเป็นทีหนึ่ง
ใช่ยิ่งเราอยู่เชียงใหม่ด้วยนะคะพี่สายฝุ่น PM
เนาะ ใช่ PM มันก็เลยสำคัญเนาะ แล้วมันลามไปถึงขั้นแพ้ยาเนี่ยมันลามไปตอนเป็นได้กี่โรคคะ
ลามไปเป็นได้กี่โรคเอ็นใช้คำว่ามันค่อยๆโผล่มาทีละตัวคือพอเอ็นต้องใช้ยาพอต้องใช้ยาเพิ่มในการรักษาคุณหมอก็ว่าตัวนี้คุณแอนเคยใช้ไหมในประวัติไม่มีนะโอเคงั้นเดี๋ยวมาเสี่ยงไปด้วยกันก็กลายว่าถ้าตัวนี้ใช้ปุ๊บแล้วโอเคไม่แพ้ก็ใช้ไปต่อ
อ๋อ อืม อ่า อ๋อ
ถ้าตัวไหนที่บางตัวใช้มาปุ๊บแล้วโผล่มาเพียงแค่แอนรู้สึกจุกที่คอหรือมีผื่นขึ้นมาปุ๊บคุณหมอก็จะแบบรีบแบบโอเคงั้นตัวนี้รีบตัดทิ้งแล้วอะไรที่เกี่ยวข้องในกลุ่มใกล้เคียงก็จะไม่ใช้เลยเป็นที่มาของเจ้าตัวรอยสักนะคะพี่สายจะเห็นว่าสีน้ำหมึกไม่เท่ากันเพราะว่า3 บรรทัดข้างล่างใช่ค่ะแพ้เพิ่มก็เลยต้องมาเติมชื่อยาเพิ่ม
อืม ใช่ ใช่ เราสักเพิ่ม คือ ใช่ ใครที่ดูของน้องแอนใครเคยเห็นคุณแอนมาก่อนนะคะเขาจะดังมาจากเรื่องรอยสักนะคะที่เขาแพ้ยาพี่ก็เลยเรียกเขามาขออนุญาตเนาะด้วยความเป็นเพื่อนกันก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์น้องแอนได้ไหมเรื่องแบบคือเราเห็นน้องเขาร่าเริงสดใสตลอดเวลา แต่พี่ก็มารู้ทีหลังว่าอ้าวเขาป่วยเยอะมากป่วยจนกระทั่งมีรอยสักอันนี้เรามารู้ทีหลังแล้วเราก็ว้าวมากที่แบบผู้หญิงคนนี้คือต้องสตรองเบอร์ไหนถึงได้แบบรูปร่างหน้าตาดูสดใสดูสดใสกว่าเราอะแล้วเรามารู้ว่าเขาป่วยแล้วก็แพ้ยาจนกระทั่งต้องสักอย่างเงี้ยเราเลยอยากค้นหาเรื่องราวชีวิตว่าเฮ้ยสุดท้ายเขามีวิธีมี mindset ยังไงอะที่แบบไปต่อกับร่างกายที่เจอโรครุมเร้าเรานับกันไปตะกี้ได้ 7-8 โรคยังไม่พอมีคลิปที่เราทำแยกนะคะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับอาการแพ้
ค่ะ
ยาต่างๆจนกระทั่งสักอย่างเงี้ย เลยอยากมาเป็นกำลังใจเนาะสำหรับบางคนที่หนึ่งกำลังอาจจะอยู่ในภาวะซึมเศร้าแต่ซึมเศร้านั้นอาจจะเกิดจากเรื่องรอบตัวแต่อันเนี้ย
ค่ะ ไม่จำเป็นต้องสาเหตุเดียวกัน
ใช่แต่อันเนี้ยเขาเกิดจากเรื่องที่ป่วยไม่หยุดไม่หย่อนแล้วแพ้ยาต่อเนื่องรุงรังไปหมดถ้าจะว่าไป
<chuckles> อย่างนั้นจริงๆ
ยังไม่รวมสภาพเศรษฐกิจที่ทุกคนก็ต้องเจอเหมือนกันอันไหนจะลูก
เพราะป่วยก็ต้องใช้เงิน
ไหนจะครอบครัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็ลามไปหมดแล้ววันนี้เขายังสตรองเบอร์นี้ได้อะ
อืม
เราก็เลยคิดว่าแบบ ช่องเนี้ยเนาะเราก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนว่านี่มันมีคนแบบนี้อยู่ด้วยนะที่แบบเจอนั่นเจอนี่แต่สุดท้ายมาเดี๋ยวจะให้คลิปต่อไปนะคะเราจะให้มาแชร์เคล็ดลับเนาะว่าหาทางออกให้กับชีวิตยังไงบ้างลองมากี่วิธีจนกระทั่งวันนี้เป็นแบบนี้มี
<chuckles> ค่ะ อา
mindset แข็งแรงแบบนี้ได้นะคะ